สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าใครจะทำให้คุณหายโสดนะคะกติกามีไพ่ทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Pentacles ค่ะ King of Pentacles Two of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Sun ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง เขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุดิน พฤษภกันมังกร มีโอกาสที่จะมีอายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงนะคะ มีโอกาสเป็นสายเปย์ได้นะคะ การเข้ามาของเขาทำให้คุณลังเลใจไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์จะไปในทางไหนนะคะ แต่ The Sun ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาจะให้ความชัดเจนนะคะ จะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะทำให้คุณใจอ่อนได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ คุณได้ไพ่ Temperance Wheel of Fortune King of Wands และใบสุดท้ายเป็น Six of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ มีโอกาสเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือจะเป็นคนราศีมังกรก็มีโอกาสได้นะ มีโอกาสเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นคนขยัน แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงาน มีความเป็นครอบครัวนะคะ คือเข้ามาช้าแต่เข้ามาชัวร์แล้วก็ค่อนข้างมั่นคงกับคุณมากๆ มาแล้วก็จะรู้สึกถึง passion อยู่ด้วยกันแล้วจะมีความสุขพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ ปรับจูนเข้าหากันได้ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles Ten of Cups Page of Pentacles และใบสุดท้ายเป็น The Lover ค่ะ เขาคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร มีโอกาสอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอินดี้นะคะ เป็นคนเป็นตัวของตัวเอง รักสวยรักงามนะคะ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย การอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกถึงการเป็นครอบครัวนะคะ หรือรู้สึกว่าอยู่กับเขาเนี่ยอยากจะแบบ ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับเขาเลย แล้วก็ The Lover ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมอบความรักให้กันมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ก็มีโอกาสประมาณนี้ได้นะคะเด็กกว่าก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ